เด็ก เด็ก สวัสดีจ้า มีเด็กมาเช็ดกระจกรถให้นะคะทุกคน สวัสสวัสดีตอนสายๆตอนเที่ยงนะคะ ทุกคนเห็นแดดปะจ้า แดดตอนเที่ยง มื้อนี้พ่อใหญ่ฝรั่งสิไปหาหมอนะคะทุกคน พุ่นนะ <laughs> เช็ดกระจกรถ
Finish.
<laughs> ฟินิกซ์แล้วแล้วบ่แม่นรถเด้อทุกคน มันเป็นหม้อง เป็นหม้องอันเช็ดกระจก พ่อใหญ่เลาเช็ดกระจกรถว่าหั่นในปั๊มน้ำมันนะคะ What you do now? What you do? You want tip?
I
You want tip?
yes, please. Yes, you can give me tip.
<laughs> ให้ทิปอันเด็กเด็กรถแหน่ทุกคนเช็ดกระจกรถว่า หั่น
I fix diesel for your car.
<laughs> ว่างหันมันเป็นบริการของปั๊มน้ำมันนะคะสำหรับเช็ดกระจกรถ แต่ว่าต้องเช็ดเองนะคะ เขามีไว้ให้สำหรับเช็ดกระจก แต่ว่าบ่มีคนเช็ดบ่มีเด็กน้อยเช็ดให้นะคะบ่คือประเทศไทย ต้องเฮ็ดเองทุกอย่าง น้ำมันก็ต้องเติมเองบ่มีบริการพิเศษนะคะ มื้อนี้พ่อใหญ่ฝรั่งจะไปหาหมอ หมอนัด เพราะว่าเลาสิกลับไทยเลาก็เลยต้องไปให้หมอเช็กตรวจร่างกายเลานะคะทุกคน มาแวะเติมน้ำมันอยู่เทียบ
Hello, wake up.
ฝรั่งก็จ่มเป็นเด้ทุกคน
Yeah, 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 yeah.
เบิ่งให้เบิ่งหน้าเลา
Yeah, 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 I cannot drive.
เป็นบ้า
Oh, Bimbati.
เป็นบ้า เป็นบ้า
Hello, you can come. He need help.
พ่อใหญ่เป็นบ้าแล้วเด้อทุกคน
Yeah, no problem. Not one hundred, you know.
สิไปหาหมอเป็นบ้า สิไปหาหมอเลยเป็นบ้า คันเลาขับรถเลาสิจ่มให้อั่นคนคนเขาขับรถ ขับดีแต่เลาล่ะ จ่มว่าแต่เขาเฒ่า เพิ่นบ่รู้จักเฒ่าดอก
School, school, I go. I go school here.
อืม Yeah แล้วว่าเราเคยมาเรียนอยู่โรงเรียนนี่นะคะ เมืองเทียบ หมอนัดสี่โมงแลง ออกจากบ้านประมาณสิบเอ็ดโมงนะคะ เพราะว่าอยู่ไกล ก็เลยสิขับรถไปเรื่อยๆขับเร็วบ่ได้นำนะจ๊ะทุกคนถนนมันลื่นนะคะ เมื่อคืนฝนมันตก ฝนนะฝนมันตกใส่หิมะ มันก็สิเป็นแบบลื่นๆ แล้วว่าขับรถเร็วบ่ได้ก็เลยต้องพากันมาเร็ว โรงแรมนะคะเนี่ยทุกคน เนี่ย โรงแรมนะคะ ว่างหันพ่อใหญ่บอกว่าเป็นโรงแรม คล้ายๆโรงแรมของคนจีนน่ะ มาเปิด มาเปิดอยู่เนี่ยค่ะ พ่อใหญ่เลาขับรถเร็วนะคะทุกคน บรรยากาศข้างทางก็บ่สวยปานใดนะคะ เพราะว่ามันสิเขียวมันก็บ่เขียว สิขาวก็บ่ขาว มันเป็นแบบบ่สดชื่นน่ะ บ่สดชื่นบ่สดใส หิมะเริ่มละลายฝนฝนมันตก บรรยากาศอุณหภูมิบ้านเขาก็สิแบบ บางครั้งก็ฝนตก บางครั้งก็หิมะ แต่ว่ามื้อนี้ออกสิเป็นลม คันลมมาแรงน่ะสิหนาวนะคะทุกคน ถึงแม้ว่าอุณหภูมิบ่ติดลบ คันลมมาก็คือหนาว โอ้ย รถคันใหญ่ พ่อใหญ่ขับรถเร็ว แต่ว่าในในในถนนใหญ่มันบ่ลื่นดอก เพราะว่ามันสิมีอั่นคนเขามาเคลียร์ทางบ่ให้มันลื่นน่ะค่ะทุกคน เลาบอกว่าเขาสิเอาเกลือมาโรย เอาเกลือมาโรยทาง มันเป็นเกลือบ้านเขา มาโรยเพื่อละลายหิมะนะคะ ชมบรรยากาศข้างทางไปนำกันนะคะทุกคน พื้นที่ประเทศเขามันจะมีแต่ป่า ถึงแม้ว่าออกมาจากทางหลวงนิด นิดหนึ่งก็มีแต่ป่านะคะทุกคนบ่คือบ้านเรา บ้านเรามีแต่ตึก เพราะประเทศบ้านเขามันจะมีแต่ป่า ประชากรของเขามันบ่หลาย สิบล้าน สิบล้าน เลาบอกว่าสิบล้านคนหนึ่ง